โอ้โห GOZZILLA ครับได้ประตูที่4ยิงคือต้องบอกว่าลูกยิงของพี่ตาที่สุดเรียกว่าสุดยอดมากนะครับยิงซ้ายครับโอ้โหยิงทะลุกำแพงเข้าไปเลยครับ โอ้นี่พอ
ยิงทีแรกเนี่ยเหมือนจะติดกำแพงนะคุณโทนะ
ๆกับลูกยิงของคุณอาร์ตอรรถพรเลยนะลูกตีเสมอ 1-1 เนี่ยนะครับมายิงดีเหลือเกินครับต้องบอกต้องใช้คำนี้เลยครับวันนี้เป็นนัดที่GOZZILLAกลับมาคืนฟอร์มต้องบอกว่าอย่างที่ได้บอกไปครับ คือGOZZILLAนี่ไม่ต้องไปเล่น หงุดหงิดไม่ต้องไปสนใจเล่นตามเกมไปเดินเกมไป
ครับ
เดินเกมไปครับเดี๋ยวอะไรอะไรมันดีเองครับเล่นตามเกมของตัวเองไป
ดีมาก
นะฮะ
ดีสุดๆดีที่สุด
จ้ะ โตจังหวะนี้ออกมา
โอ้ยปะทะอีกแล้ว
ปะทะกันพี่พฤกษ์ครับออกมาชกบอล ได้ฟาวครับ ดูฮะ จังหวะนี้ครับพี่พฤกษ์ออกมาคว้าบอลครับแล้วแบบมา ชนกันเล็กน้อยครับ มาครับทางด้านของ SARANAIRพยายามคือถ้าไล่ลูกที่2อย่างน้อยเนี่ยเวลามันพอมี
พอได้
มันก็จะมีกำลังใจในการไล่หน่อยครับ
แต่ต้องดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนครับสารแนครับ
SARANAIR ก็อย่าตาบะแตกครับคือถ้าตาบะแตกเนี่ยมันเสียรูปเกมเดียวเสกสรรเนี่ยถือว่ามีผู้เป็นคนเอาโอ้ยเตะลูกนี้กระโดดเอาเข้าครับ โอ้ยเข้าครับยิงยังไงก็เข้าครับโอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดยิงขนาดเป็นประตูยังยิงเข้าเลยครับเดียวเสกสรรสุทธิจันทร์กำลังชมอยู่เลยครับว่าวันนี้คือเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบตัวมาก
โอ้ โอ้แล้วมันเป็นความผิดพลาดของคุณพฤกษ์ด้วยครับคือออกมาไกลครับแล้วบอลตกกะจังหวะผิดครับ
แล้วดูครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหทำอะไรก็ดีครับเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ไปเป็นประตูยังยิงได้เลยครับ
ครับ
เป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้ครับโอ้เดี่ยวเสกสรร โอ้ ยิง ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้เป็นวันที่คุณเดี่ยวนี่มีประโยชน์กับที่ตังอะตังเทียบกับตัง
คุณยกตัวอย่างคนอื่นได้ไหมฮะ
ครับทำไมครับ
ผมไม่อยากพูดถึงมันครับ
ครับ ยิงลอดวางขาไปครับพี่ไม้ภูบดินทร์แต่ว่าติดเซฟคุณเดี่ยวเสกสรรครับ นี่ครับ
ภาพจับมาที่น้ำระพีพัฒน์ยังไม่กลับครับน้ำก็นั่งดูเกมไปเรื่อยเปื่อย
ครับ คือศึกษาการเล่นของทีมอื่นโดยเฉพาะของGOZZILLAนะว่าทีมระดับ แชมป์ปีก่อนเล่นยังไง บางคนหลายๆคนเพิ่งมาร่วมในปีนี้นะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เห็นครับเอาแล้วพี่ไม้ภูบดินทร์ลุยมาแล้วยิงไปเอ้าข้ามคานออกไปอีกครับ
แต่GOZZILLAนี่ก็ถือว่ายกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ทีละนัดทีละนัดทีละนัดนะครับ
ค่อยๆจูนนัดแรกเนี่ยไปแพ้โลมา
ครับ
แต่ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาครับนัดก่อนชนะก็ชนะหืดจับแต่นัดนี้รู้สึกจะเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะถล่มทลายเลยครับดูจาก เวลาที่เหลืออีกประมาณ10 นาทีแล้วก็ไม่น่าจะพลาด ต้องบอกว่าจังหวะความเฉียบคมเนี่ยนี่ฮะฝ่ายจัดการแข่งขันครับคุณวิชาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสสสนะครับ ดูจังหวะแล้วจากทางด้าน ความคมเนี่ยวันนี้ก็ซีล่ามาดี
มาดีครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนจังหวะจะยังติดๆขัดๆอยู่นะในเรื่องของการจบสกอร์นะ
จน มีการบ่นคิดถึงแชมป์
ครับ
วันที่แชมป์ลงมาก็จริงเนี่ยนะครับแชมป์นักร้องนำวง SDF นะลงมาก็จริงหมายเลข9แต่แชมป์ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรกับเกมมากเหมือนตัวแชมป์เองก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
ยังไม่ฟิตครับยังไม่ฟิต
แต่ว่าด้วยระบบทีมเวิร์กนะการเดินเกมไปของกอซิล่าคือเล่นไปเรื่อยๆตามระบบของพวกเขาเพราะเขาซ้อมกันมาดีอยู่แล้วครับเราเล่นกันมานาน
ครับ
ความเข้าใจในเกมมันมีอย่าง SARANAIR เองเนี่ยการ ที่มีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาในทีมเยอะเนี่ยมันทำให้
ก็ต้องปรับต้องจูนกันใหม่นะ
ใช่ครับหลายๆคนมาแล้วยังไม่เข้าระบบ คือ basic หลายๆคนดีอยู่แล้ว basic พื้นฐานดีแต่ว่าเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับระบบรูปแบบการเล่นเนี่ย
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับ
ก็ยังต้องแล้วก็ปรับจูนกันต่อไป
ก็ซิล่าได้ฟรีคิกอีกแล้วครับ พี่ตะ ไม่ยิงครับ
โอ้พี่ตานึกว่าจะติดใจยิงเข้าแต่สุดท้ายก็ยิงเข้าไปครับโอ้อะไรกันนี่ครับโอ้โหกอซิล่า
เอา
โอ้โหจากโดนนำ 1-0 นี่ยิงลูกที่6ปาล์มปวลาครับ
โอ้ยิงยังไงก็เข้าแล้วครับ
โอ้โหยิงยังไงก็เข้าครับวันนี้กอซิล่าเนี่ยไปกินอะไรมาครับ ไปลงอาคมอะไรมาครับคมเหลือเกินครับดีครับดูเนี่ยลูกสูตรด้วยนะครับเล่นบอลนะฟรีคิกเล่น2จังหวะครับจ่ายทะลุกำแพงไปครับหลอกว่าจะยิงแต่จ่ายทะลุกำแพงไปให้กับปาล์มปวลาซึ่งยืนอยู่แล้วไม่มีตัวประกบเลยครับ ยิงเข้าไปครับโอ้โห
สารแหน่ก็พักแล้วครับพักพี่มาร์ทนะครับส่งพี่แซนลงสนามมาแล้วครับพี่เขตฐานทัพนี่ก็ลงมาด้วย
เสียดายครับอาร์ต EFM ไม่มาครับ DJ อาร์ตไม่งั้น
ไม่งั้นเนี่ยโอกาสลงสนามเนี่ย
น่าจะได้ลงแล้วครับวันนี้ โอ้โหอาร์ตหรือว่ามังรุดชื่นสมบูรณ์
เสียดาย
เอาจังหวะนี้โอ้โหเป็นโอกาสที่จะได้ลูกที่2บ้างของทางSARANAIRยิงข้ามคานไปครับคุณเขตฐานทัพ นี่ครับเป็นอีกดาวเป็นดารายคนหนึ่งที่ก็จริงๆธุรกิจส่วนตัวเลยเยอะนะแต่ก็ยังแบ่งเวลามาเล่นกีฬานะฮะน้องๆดูตัวอย่างไว้นะครับ
ครับ
ส่วนทางกอซิล่าก็จะเปลี่ยนนี่ครับคุณดิฟบอยสเกลลงไปบ้างครับเอาตัวสำรองลงแล้วฮะ หมายเลข77ครับคุณดิฟบอยสเกล เพิ่งไปบวชมา
ครับ
นะครับศึกกลับมาครับเรียกว่าทิดดิฟก็ได้นะครับทิดดิฟ นี่ฮะนี่กองเชียร์โอ้สีสันข้างสนาม
แจ่ม
งดงามคนเตะก็หล่อ คนรักฟุตบอลก็หน้าตาดีกองเชียร์ก็หน้าตาดีมีแต่ผู้บรรยายนะครับ ที่หน้าตา
โอ้แชมป์ลากหลุดมาแม่จะจ่ายให้
โอ้โห
เพื่อนครับ
นี่ครับ นี่ฮะนี่ครับ
นี่แหละคนนี้แหละ
นี่น่าจะเป็นดาราด้วยนะครับแต่เราไม่รู้จักชื่อนะ
ใช่สิ จำชื่อน้องเขาไม่ได้สิ
เราไม่ค่อยได้ดูละครเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม นี่ก็แหลม
สวยงามครับบรรยากาศ ดิฟบอยเกายิงโอ้โหเกือบเข้าครับยิงผ่านหน้าปากประตูโจบอยเกาแหกปากลั่นเหมือนตัวเองประหนึ่งว่าตัวเองเล่นเองครับ ไอ้ดิฟครับ
เห็นเขาแล้วก็เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจกับความสามารถของเขาเหรอครับ
เหนื่อยใจกับความไม่มีประโยชน์ของเขา
ดูครับพี่ดิฟเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ไม่มีเพื่อนมาชาร์จครับจังหวะนี้ เกมค่อยๆเดินแล้วครับ ก็เอากันพอหอมปากหอมคอครับตอนนี้เกมมันขาดแล้วครับ โอ้โห นี่โค้ชของทาง GOZZILLA ฮะคุณมาคะ หอประสาทสุขนี่ถือว่ามาทำทีมแล้วก็ใช้ได้เลยนะ
ครับ
นัดแรกอาจจะพลาดนะแต่ว่าโลมาเนี่ยนัดแรกแพ้โลมาเนี่ยโลมาเขาแกร่งจริงๆวันนัดเนี่ยโอ้โหยิงไกลก็ ไม่ตรงกรอบอีกครับ เป็นทางด้านของโบ๊ทนะครับภาคภูมินะครับ พระโบ๊ทภาคภูมิวงเจริญนี่มีหอมแก้มเด็กๆนี่ลูกคุณแสงปฏิวัตินะครับ
ครับ
สำหรับน้องเสื้อเขียว ส่วนพิตตี้เมื่อกี้ไม่รู้แฟนใคร ไม่รู้นะครับ ซึ่งคุณแจ็คก็ไม่สนใจด้วยนะ
<laughs> เราก็สนเป็นคนๆไปสิ
<laughs> เหรอเอาจังหวะนี้ครับ ตะวันครับได้บอลครับตะวันให้มาที่มาร์ทภูบดินทร์เอาไม่ใช่ครับ
พี่มาร์ทออกมาแล้วฮะ
เป็นคุณอ้นนะ อ้นจ่ายเข้าไปตัดเข้ากลางออกไปทางขวา ค่อยๆลำเลียงกันขึ้นมาครับ โจบอยเก้ายังตะโกนแหกปากอยู่ประดุดประหนึ่งเหมือนว่าเขาเล่นอยู่ในสนามเองครับ <laughs> ประดุจจอมทัพบัญชาการเกมเอ้าแต่ก่อนนี้ดิฟบอยเก้าได้หลุดมาโอ้โหยิงไม่ทันครับเจอโบ๊ท ภาคเจอโบ๊ทมาฉกมาได้ก่อนโบ๊ท ให้กับพฤกษ์อาจจะคืนไม่ใช่ครับ ออกไปทางขวาครับ SARANAIR ก็นี่ฮะคุณนี่ฮะที่ยืน นั่งหน้าอยู่นะเนี่ยครับ
ที่ยืนเหมือนหุ่นกระบอกนะครับ
ที่เอานิ้วโป้งยกขึ้นมาเยี่ยมเยี่ยมนะครับ โจบอยสเกล
ครับ
นั่นแหละครับประโยชน์ของเขา
<laughs> เห็นเขาแล้วก็เหนื่อยใจอีกแล้ว มาตามเกมกันต่อครับกับช่วง 5 นาทีสุดท้ายครับของ SARANAIR UNITED กับ GOZZILLA STAR FC แชมป์เก่า 5 นาทีสุดท้ายครับ สกอร์ตอนนี้ไปไกลแล้วครับ Godzilla นำอยู่6-1 จังหวะนี้เป็นฟรีคิกของ SARANAIR จะเล่นเองครับคุณโบ๊ท